แม่
ครับ
ทำแม่เจ็บ
เจ็บตรงไหนอ่ะ เจ็บตรงไหนครับ
เจ็บตรงนี้ มันแผลอะ
ไม่ได้เป็นเลย ไม่มีแผลเลย ไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ย
โอ้โห นี่แขนหรืออะไรเนี่ย ตรงไหนครับ ชี้ชี้โอ้โหตายแล้ว เจ็บไหม ดูชั้นไขมันสิ
ตรงเนี้ย
ครับ
มันเจ็บอ่ะ เจ็บมาก
เจ็บมากเลยเหรอ โอ้โห ดูกำปั้น พระเจ้า
เนี่ย เจ็บมาก
เจ็บมากเหรอ โอ้ยทำอะไรครับ
ลง สวัสดีครับ
อ๋อ เติมลมเหรอ
ลมลม
จะไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ พุทธจะไปไหนอ่ะ เติมลมไปไหนครับ อ้าว โอ้โห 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 โทร ไปไหนมาครับ
แล้วยายนะครับ
เอาจากที่ไหนอ่ะ
ออกจากที่ วัน ยายครับ
โอเคครับ ไปกลับบ้านกัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ แนะนำตัวกันเลยค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ ชื่อว่าน้อง
น้อง
อะไรคะ น้องอะไร
น้องน้องโท
น้องพุฒโทนะคะ อันนี้พี่โมนะคะ พี่นะโมนะคะ
วันนี้ทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันคะ
เนี่ยอันนี้
รีวิวตามลาย บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูถอดถอดให้ผู้ชมดูเร็วถอดให้ท่านผู้ชมดู อุ้ยกลับด้านกลับด้าน อ่าถือ ถืออย่างนี้นะ ถืออย่างนี้นะทู มาขยับมา นี่นะคะ นี่นะ
นี่นะ
สีชมพู
สี
ขาว
ขาว
โอเค อันนี้สีอะไรคะ
สีส้ม
สี อ่าดู
สีอะไรนะลูก
สี
สีส้ม
สีส้ม
สีส้ม ไม่ใช่สีส้มนะคะ สีฟ้า
สีฟ้า
สีส้มพุฒโธบอก
สีฟ้านะคะ ของพุฒโธ
ส้ม
สีขาว ของหนู มันมีสีชมพูอยู่ด้วย ตรงตัวหนังสือเห็นไหมคะ ตรงตัวหนังสือนี่ ตัวหนังสือ
ว้าว
บี เอ็น เค สี่สิบแปด เดี๋ยวไปเอาเข็มกลัดมาให้ดูนะคะ
พูดทำไร
กินข้าวอยู่ครับ
กินกับอะไร
จะใช่ครับ
ไก่ครับเหรอ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
เยี่ยมไหม เยี่ยม